กิจกรรมสนุกๆวันนี้คุณพ่อเดินทางไปคนเดียวครับ สองหนุ่มไปเรียนหนังสือ ตอนเช้าไปส่งเด็กๆที่โรงเรียน คุณพ่อก็ได้เวลาออกเดินทางครับ ปลายทางเราจะไปแข่งกอล์ฟเป็นรายการกอล์ฟการกุศลนะครับ ที่สนามกอล์ฟวินเซอร์ ก่อนขึ้นทางด่วน เดี๋ยวแวะเติมพลังข้าวแกงที่ปั๊มประจำก่อนนะครับ ร้านนี้อาหารอร่อย
แกงเขียวหวานกับทอดมันครับ เอาทอดมันเอา3 ชิ้น
จัดข้าวแกงอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยครับ ขับมาเรื่อยๆลงทางด่วน เราจะลงทางด่วนแถวแถวรามอินทรานะครับ ขับไปไม่นาน แป๊บเดียวก็ถึงสนามแล้ว สนามกอล์ฟวินเซอร์ผมมาเล่นบ่อยครับ น่าจะประมาณ 10 กว่าครั้งนะครับ สนามนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 4 คอร์สนะครับ มีคอร์ส A B C D แต่วันนี้เราจะแข่งที่คอร์ส C กับ D ครับ เดี๋ยวเราจะไป backdrop ที่คลับเฮาส์แล้วก็ไปลงทะเบียนกันนะครับ เรามาถึงกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศและลงทะเบียนกันครับ วันนี้ได้รับของชำร่วยเป็นร่มกอล์ฟนะครับ แล้วก็เป็นชุดของว่างเอาไว้รับประทานระหว่างการแข่งขัน บรรยากาศดูคึกคักดีครับ นักกอล์ฟหลาย ๆ ท่านเริ่มทยอยเดินทางกันมาแล้วนะครับ เรามาถึงค่อนข้างเร็วครับ ก่อนเวลาค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศของสนามที่ใช้แข่งขันนะครับ ถือโอกาสซ้อมพัตต์กับซ้อมชิปไปด้วยเลย เวลาเหลือเยอะเลยครับ มีเวลาไปซ้อมพัตต์จับน้ำหนักกันหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเสบียงที่ซุ้มดีกว่าครับ เอาฤกษ์เอาชัย จัดเบอร์ดี้สักกระป๋อง เผื่อแข่งขันจริงจะได้เบอร์ดี้กับเขาบ้าง ได้เวลาแล้วครับ วันนี้ช็อตกันตอน 11:30 ครับก๊วนเราจะออกที่คอสดีครับ เป็นหลุม 8 กลุ่มที่ 1 ก๊วนเรามี 5 คนครับ หลุมแรกออกหลุมพา 3 กันเลยทีเดียวนะครับ หลุมนี้เป็นหลุมแฮนดิแคป 8 ครับ เราจะตีหมุดขาวนะครับ ระยะที่ 155 หลา ดูจากธงที่ปักนะครับ เป็นธงหน้า ทิศทางลมก็คือ ถ้าเราตีจะตีตามลมครับ เพราะนั้นผมจะจับเหล็ก 8 นะครับ เหล็ก 8 ผมตีมา 140 หลานะครับ เรามาต่อกันด้วย driver หลุมพาร์ 4ครับ ช็อตนี้ตีออกไปตรงกลางแฟร์เวย์เลยครับ เดี๋ยวมารอดูครับว่าหลุมนี้เราจะได้ลุ้นไหม หลุมนี้สำเร็จครับ ตี2 on ครับ ได้ลุ้นพัตต์เบอร์ดี้ครับ ระยะประมาณ3คันธงครับ มารอดูครับว่าจะได้ลุ้นกันไหม ออกไปแล้วครับ อุ้ย นิดเดียวครับ ผ่านหลุมไปหลุดวงกริปไปนิดนึงครับ มีงานต่อครับ เซฟพาครับ บรรยากาศโดยรวมวันนี้ถือว่าดีนะครับ มีแดดแต่ไม่ค่อยแรงมากนัก แล้วก็มีลมสลับไปมาด้วยทำให้ไม่ค่อยร้อนมากนักครับ น้องๆมีผลไม้แช่เย็นมาฝากด้วยครับ ช่วยได้เยอะเลยครับ วันนี้เราแข่งจบประมาณเกือบ6โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าสนุกนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมก๊วนทุกคนนะครับ ที่ชวนมาร่วมกิจกรรมสนุกๆในวันนี้นะครับ อาบน้ำอาบท่าร่วมรับประทานอาหารกัน แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ